สวัสดีครับ พบกับวันที่ 2 ของการประชุม Public Health Palliative Care 2024 นะครับ วันนี้ก็ระหว่างที่ข้างล่างกำลังคุยกันเรื่อง การดูแลประคับประคองในกลุ่มเฉพาะกลุ่มชายขอบนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นก็ผมก็มาสำรวจนะครับชั้น 2 ซึ่งเป็น ส่วนจัดแสดงโปสเตอร์ แล้วก็นิทรรศการนะครับของศิลปินอีกประมาณ 2-3 ท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกัน นิทรรศการชิ้นแรกครับก็จะเป็น นิทรรศการชื่อว่า Building Bridge นะครับการสร้างสะพาน นะก็ล้อไปกับธีมชื่อนะครับว่า เรามาสร้างสะพานกันเถอะนะครับอันนี้ก็เป็นสะพาน ที่เมือง Bern นะครับในช่วง ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเก่าแล้วนะครับก็เป็นภาพที่ถ่ายเก็บไว้นะฮะเป็นการนำเสนอธีม การจัดประชุมง่ายๆนะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับก็คือ Transit นะฮะซึ่ง เป็นลักษณะของ อะไรล่ะแล้วแต่การตีความนะครับสัญลักษณ์ ก็คือด้ายแดง ที่ เลื่อนผ่านวัตถุสิ่งของนะครับ คำว่า transit จะเป็นยังไงก็ต้อง ตีความเอาเองนะครับ ส่วนด้ายแดงนี้ก็เคยจัดแสดงไว้ ที่ การประชุมครั้งที่แล้วที่เมืองบรูชนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียครับซึ่ง คงจะสื่อสารไหมว่าความสูญเสียนี้มันก็ อยู่ในวัตถุสิ่งของต่างๆที่อาจจะ แทนความทรงจำนะครับ เริ่มมี อันนี้ฮะ กระป๋องเก่าๆนะครับ อาจจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือว่าของเล่นแทน เด็กน้อยที่อาจจะจากไปแล้ว ภาพเก่าๆนะครับ นี่ ก็เป็นยังไงก็ต้องตีความเอาเองนะครับ transit นะฮะ นี่เป็นส่วนที่ คนยังไม่ค่อย มาเดินมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว อุดมไปด้วยความรู้นะฮะเพราะว่าแต่ละโปสเตอร์นี่ก็จริงๆก็เป็นของ นักวิจัย ในงาน Public Health Palliative Care นี่แหละ เดิน กันอยู่ในงานประชุมนะครับเป็นวิทยากรซะเป็นส่วนใหญ่ก็ยังไง มาแล้วก็ถือโอกาส ทำโปสเตอร์นำเสนอความรู้ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะ พาไปชมบางโปสเตอร์ที่น่าสนใจนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นงานศึกษา ในเชิงอะไรล่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เอาผ่านมานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นงานเสนอของ กลุ่มแพทย์นะครับนำเสนอว่าเนี่ย การ ที่แพทย์นะครับจะ ให้การบริการที่ดีขึ้น ครับจะต้อง ทำอย่างไรบ้างในประเด็นการสื่อสารนะครับ นี่ก็เป็นพบว่านี่นะฮะสิ่งที่เรากลัวกันครับ ก็คือการนำเสนอคือการแสดงออกซึ่ง อารมณ์ความรู้สึกครับ อันที่จริงก็เป็น วิธีการ ที่จะดูแลและทำให้คุณภาพการดูแลดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเกิดการ connect เชื่อมโยง กับ ผู้ป่วยนั่นเองนะฮะแล้วก็การสื่อสารที่ดีๆ อีกหลายอย่างนะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลที่ เพียงพอครบถ้วนครับการให้เวลาการดูแลต่อเนื่องนะฮะ มันมีอันนี้น่าสนใจก็คือว่าถ้าแพทย์ร้องไห้ มันโอเคนะครับแล้วก็จะทำให้คนไข้ รู้สึกสุขสบาย สบายใจมากขึ้นครับ มีเรื่องของการสร้าง ความสัมพันธ์นะยิ่ง ดูแลต่อเนื่องนานดูแลคนไข้คนนี้มาเป็นเวลานานครับไอ้ความสัมพันธ์ที่ สร้างขึ้นมาก็ช่วยให้การดูแลเนี่ย ดีขึ้นด้วยครับ การให้ความ สุขสบายฮะ อันนี้มีปัญหานะเรื่องของ การให้การบริการโดยที่คนไข้ไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะครับก็ช่วยให้ความ สบายลดลงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะฮะว่าในรายละเอียดของการดูแลของแพทย์เนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะครับ นี้เป็นงานของ การดูแลความสูญเสียในกลุ่ม วัยรุ่นตอนต้นนะครับ ก็มี งานศึกษานะว่า จริงๆแล้ววัยรุ่นตอนต้นยังขาดอะไรอีกหลายอย่างจาก การค้นคว้าเอกสารนะครับ ข้อมูลที่เพียงพอ พื้นที่ที่ปลอดภัยที่จะคุยเรื่องนี้อย่างเปิดอกนะครับ เรื่องของการ ควรจะต้องให้งาน Public Health Palliative เรื่องการดูแลประคับประคองฮะ เปิดเผยต่อสาธารณะอยู่ในพื้นที่สาธารณะมากขึ้นนะครับการลด การตีตรานะครับตราบาปเกี่ยวกับประเด็น ความตายและความสูญเสียนะครับ ก็ควรที่จะมี การดูแลความสูญเสียเหล่านี้การให้ความรู้เหล่านี้ในสถานศึกษาด้วย รวมทั้งสถานที่ทำงานนะครับ ที่จริงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมีผู้ ที่มีความเชี่ยวชาญนะฮะ ที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษา นะครับอย่าง ทั่วถึงนะครับแล้วก็มีการอบรมที่เข้าอกเข้าใจกลุ่มวัยรุ่นครับนี่เป็นสิ่งที่งานชิ้นนี้ นำเสนอนะครับ อันนี้เป็นงานของ EU นะฮะ ก็เจอปัญหาผู้สูงอายุ สังคมสูงวัยผู้สูงอายุก็เยอะขึ้นจนเข้าใจว่า สถานดูแลน่าจะรองรับไม่เพียงพอแหละนะครับก็เลยต้อง ทำอย่างนี้ด้วยนะคือ มี guidance มี navigator ที่จะ ชวนนะครับให้ความสบายใจว่าผู้สูงอายุถ้าจะอยู่บ้าน จะสบายใจได้บ้าง ได้มากขึ้นเนี่ยต้องมีบริการอะไรนะครับก็เป็นนี่ navigator นะครับ Navcare นะครับคนที่ให้ความ ข้อมูลนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อการบริการนะระหว่างผู้สูงอายุที่บ้าน กับการบริการที่ โรงพยาบาลและชุมชนนะครับ ก็กันช่วงน่าจะเป็นช่วง pilot นะครับก็ทำให้ โอกาสที่ผู้สูงอายุจะอยู่แล้วก็เสียชีวิตที่บ้านตามความต้องการมีมากขึ้นนะครับ นี้ paper นี้ก็พูดถึงความจำเป็นนะฮะที่ งานฉุกเฉินจะต้องมีบุคลากร palliative care ด้วยนะครับเพราะว่า แม้ว่า คนประสบอุบัติเหตุมันยังมีช่วงเวลาที่ ไม่ตายทีเดียวนะครับคือ มีช่วงเวลาใกล้ตาย อาจจะเป็นครึ่งวันหรือ 2-3 วันก็ตามแต่ถ้าได้มีคนนะฮะเชี่ยวชาญ ด้าน palliative มา approach คนป่วย มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ support สนับสนุนครอบครัว ก็จะช่วยให้คุณภาพการดูแลดีขึ้นนะครับในเรื่องนี้พูดถึง ความจำเป็นที่งาน ER จะต้องมีงาน คนทำงาน palliative มีการฝึกอบรมแล้วก็มีบุคลากรนะครับ อันนี้ฮะสอง paper นี้พูดถึง การอบรม มิติทางจิตวิญญาณการดูแลทางจิตวิญญาณให้กับ คนดูแลนะผู้ป่วย palliative นะครับก็พบว่า จำเป็นนะครับแล้วก็ การทักษะในทางการดูแลจิตวิญญาณเนี่ย ดูแลสุขภาวะทางปัญญานะครับในกลุ่ม palliative ก็เห็นชัดเจนครับว่า มันมีความจำเป็นนะครับคือก่อนอบรมกับหลังอบรมก็แตกต่างกันนะครับอย่างมีนัยสำคัญนี่นะครับอันนี้นะ ก็ ช่วยให้ ความพึงพอใจมากขึ้นนะครับ ลดภาวะ burnout นะครับ ลด เพิ่ม self-care นะครับทั้งการดูแลทางกายภาพคือดูแลร่างกายนะครับแล้วก็ เรื่องของจิตใจด้วยนะครับ สิ่งที่เขาแนะนำ ว่าควรจะทำงานด้านจิตวิญญาณก็คือเรื่องของการตระหนักรู้นะครับการบอกได้ว่าตอนนี้เรากำลัง อยู่ใน stage ไหนนะครับของ ภาวะภายในนะครับการมี ความตระหนักรู้ ในตัวเองไม่ตัดสินนะครับแล้วก็ ที่เรียกว่าอยู่ตรงนี้ ไม่หนีไม่สู้นะเป็นวิธีการหนึ่งในการ ดูแลมิติทางจิตวิญญาณนะครับของคนของผู้ให้บริการนะ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าจะอบรมแบบนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ก็ make sense อยู่นะก็คือถ้าจะอบรมเรื่องนี้ ก็ไปทำอันนี้สิอบรมออนไลน์นะครับออนไลน์ก็มีทั้งส่วนที่เป็น ตัวความรู้ว่ามิติทาง สุขภาวะทางปัญญามีอะไรบ้างนะครับ เราจะสร้าง self awareness ได้อย่างไร นะครับเรื่องของ การเราจะดูแล สุขภาวะทางปัญญาในคลินิกได้อย่างไรนะครับแล้วก็ เราจะดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับที่มีเงื่อนไขเฉพาะได้อย่างไร แล้วก็ส่งเสริมให้มีการเอา ความรู้เชิงทฤษฎีไปสู่ปฏิบัตินะครับนี่เป็นงานอบรมออนไลน์ เสร็จแล้วก็ต้องมาทำกลุ่มปฏิบัติอีกเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องนี้ก็ ทำให้งาน palliative กับงาน สุขภาวะทางปัญญา ไปด้วยกันด้วยนะครับจาก paper ทั้ง2ชิ้นนี้นะครับ นี้ครับคือทาง Pallium Canada นะครับก็ ทำงานที่ช่วยให้คนทำงานชุมชนกรุณาครับมี เครื่องมือในการดำเนินงานได้มากขึ้นนะครับ เครื่องมือดำเนินงานของเขาก็คือ การประเมินครับว่าชุมชนกรุณาที่ เราได้ สร้างขึ้นเนี่ยสร้าง Impact อย่างไรนะครับ ก็จะช่วยให้ ผู้มีอำนาจตัดสินใจครับ ยอมรับแล้วก็ขยายผลได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งของการทำงานชุมชนกรุณาครับ เดี๋ยวก็เราก็จะไปดาวน์โหลดแล้วก็เอามาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้งานศึกษาของคุณบอนนี่ทอมกินนะครับจาก Pallium Canada โอเคนะครับ อันนี้เป็นงานศึกษาจากไทยนะครับก็พูดถึงสถานะของ ผู้ป่วย ระยะท้ายนะครับว่าในงาน ดูแลฐานชุมชนเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ เจอปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างด้วยกันนะครับทั้งการ ขาดความมั่นใจในการดูแลที่บ้านของผู้ดูแลนะครับปัญหาเกี่ยวกับ การเงินนะครับของครอบครัวดังนั้นเราจึงต้อง สนับสนุนทั้งด้านการเงินนะครับด้านทักษะส่วนบุคคลในการดูแลอย่างมีคุณภาพนะครับ การ ทำ service นะฮะที่ ลัดขั้นตอนทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงการดูแลที่โรงพยาบาล อย่างรวดเร็วนะฮะก็ด้วยการปรึกษา 24 ชั่วโมงนะครับมีระบบ รับโทรศัพท์หรือว่า teleconsult นะครับ ดูแลต่อเนื่องให้ข้อมูลที่เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่ลืมดูแลผู้ดูแลนะครับอันนี้เป็นงานศึกษาของอาจารย์ สมนนันท์นะครับ อยู่ที่ ขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็ที่ ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับก็พูดถึงความยากลำบากและก็ความต้องการครับของ ผู้ป่วยและผู้ดูแล ที่บ้านนะฮะก็ พบเรื่อง ว่าความต้องการของ ผู้ป่วยที่บ้านนี่ก็คล้ายๆกันนะครับก็ เช่นการสนับสนุนทางการเงินนะครับการลดความปวดอาการรบกวน การจัดสรรบริการที่ รวดเร็วนะครับแล้วก็ช่วยให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับมี respite care ด้วยนะฮะให้ผู้ดูแล ที่เหนื่อยมีเวลาพักนะครับการส่งเครื่องมืออุปกรณ์ยาที่จำเป็นเพียงพอนะครับแล้วก็ ระบบให้คำปรึกษาก็คล้ายๆกับงาน ชิ้นที่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ก็ของอาจารย์กิตติกรเช่นเดียวกันนะครับที่พูดถึง เขตบริการสุขภาพที่ 12 นะครับว่าเนี่ย สถานะของการให้บริการเมื่อเทียบกับ building blocks ต่างๆยังขาดอะไรบ้างนะครับก็มีแกลบ มีช่องว่างเยอะแยะมากมายทั้งขาด นโยบายท้องถิ่นนะครับ การเข้าถึงบริการสุขภาพในชุมชนขาด primary palliative care นั่นเองนะครับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่มันก็ยังแพงอยู่นะครับสำหรับผู้ป่วย หลายๆคนที่ดูแลที่บ้านนะครับ เรื่องของการให้บริการเรื่องของการฝึกอบรม ทั้งหมดเลยนะครับเป็นรวมทั้งการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ งานนี้ฮะงานนี้ของทางสวีเดนนะครับซึ่งเป็นงานที่ แรงอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือ วัดดูว่าเนี่ย นะที่สวีเดนเนี่ยมี นโยบายแล้ว นะครับ palliative 10 ปีผ่านไปเป็นยังไงบ้างนะครับ พบว่าไม่แตกต่างกันระหว่างมีนโยบายแล้วกับสถานะในปัจจุบันนะครับก็คือ ยังไงเสียตอนนี้ที่สวีเดน สถานะการดูแลประคับประคอง ไม่ค่อยแตกต่างนะครับจากการมีนโยบจากการไม่มี คือมีนโยบายเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนี้มันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ เรียกว่า ต้องการผลักดันเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสถานะของการดูแลผู้ป่วยเด็กที่บ้านนะครับที่สวีเดนเช่นเดียวกันก็พบว่าโอ้โห เด็กนี่ก็ ตายที่บ้านน้อยนะครับส่วนใหญ่ตายที่โรงพยาบาลนะฮะ เป็นอะไรที่ต้องถ้าจะให้เด็ก เสียชีวิตที่บ้านได้ก็คงจะต้องทำอะไรอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นงาน ที่ น่าสนใจนะครับก็คือเป็นงาน ให้ความรู้ครับกับกลุ่มเยาวชนฮะว่า เนี่ยเด็กๆประมาณ 8-12 ขวบครับไม่รู้จักความตายนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้รู้จักความตายได้มากขึ้นเพื่อที่จะรับมือถูกนะครับหรือวางใจถูก ก็จะต้องมีการเรียนการสอนซึ่งก็ฝ่าด่าน พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูนะครับ งานชิ้นนี้นักวิจัยก็ใช้เครื่องมือการ เล่านิทานนะแต่ว่านิทานที่ เขารีวิวแล้วน่าจะไม่มีนะฮะต้องมาทำนิทานกันใหม่ ก็เลย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าถ้าจะสร้างนิทานมาสักเรื่องนึง นิทานนั้นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับก็ผู้เชี่ยวชาญก็ช่วยกันระดมสมองนะครับว่าเนี่ย ต้องทำให้เด็กเข้าใจนะความตายมันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ มันย้อนกลับไม่ได้นะครับมันอาจจะ มันอะไรล่ะมันทุกคนต้องเจอนะครับ มีมิติทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือความโศกเศร้าสูญเสียนะฮะ ย้อนกลับไม่ได้ แล้วก็ สร้างผลกระทบทางจิตใจนะครับ ทั้งห้านี้ก็เลยมา generate นะครับสร้างมาเป็น นิทานเรื่อง ปู่ของ มาริโอดะตายแล้วนะครับเอาไว้เล่านิทานนี้ให้เด็กฟังนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับซึ่งก็ ช่วยให้ เด็กๆได้มีเครื่องมือนะครับในการทำความเข้าใจความตาย ในประเทศแคนาดานะครับ อันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับว่า จริงๆแล้วเด็กๆก็จำเป็นต้องการความรู้เรื่องนี้ แต่ว่าถึงเวลาให้ความรู้อะไรจะทำยังไงนะครับก็ต้องออกแบบกันอย่าง เป็นระบบสักนิดหนึ่งนะครับ งานชิ้นนี้เป็นของออสเตรเลีย ที่พูดถึงว่า เราจะทำชุมชนกรุณาแล้วนะครับ approach ในการชวนทำเนี่ยทำอย่างไรนะครับเขาก็บอกว่า ผู้วิจัยนะคุณฟรีแมนนะฮะบอกว่า argument ก็คือ ปกติเวลาเราทำงานชุมชนเราจะไปดูว่าชุมชนนี้ขาดอะไร ซึ่งเป็น approach ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำให้ชุมชนเหี่ยว ดังนั้นวิธีการที่น่าจะดีกว่าก็คือ การไปหาจุดแข็งนะครับของชุมชน เรียกว่าหานี่ถามว่า strength based approach นะฮะชุมชนที่แม้ว่า เราจะเราคือชุมชนใหม่เลยไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้เลยนะครับเราก็จะต้องมีความเชื่อพื้นฐานว่า เขาก็จัดการความตายกันอยู่นั่นแหละนะครับ ถามเขาว่าเขาทำยังไงล่ะที่ผ่านมาทำอะไรได้ดีนะครับแล้วมีอะไรอีกล่ะที่ ต้องการเพิ่มเติมนะครับเราจะได้เติมให้นะครับซึ่งการถามแบบนี้ก็ช่วยให้ ชุมชนได้ เห็นจุดแข็งเห็นทุนของตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีบางอย่างเลยแหละนะครับแล้วก็ดูแลกันนะฮะแต่ว่าพอผู้เชี่ยวชาญเข้ามานะครับเขาก็เห็นว่าเราดีนะเราทำได้ดีแล้วในบางอย่างแต่สิ่งที่ขาดไป มีอะไรบ้างนะครับก็ช่วยให้ชุมชนนั้นมีความสัมพันธภาพนะครับที่ดีต่อ นักวิจัยนักพัฒนานะครับแล้วก็ช่วยให้เห็นความหวังนะครับ <laughs> ก็ดีนะครับเดี๋ยวเราเอาไปปรับคำถามกันดีกว่านะครับว่า ถ้าจะทำชุมชนกรุณาให้เริ่มจากว่า แม้ว่าจะไม่มี intervention อะไรและเขาดูแลกัน อย่างไรที่ผ่านมานะครับ โอเค นี้ก็เป็น อันนี้ครับ นี่อันสุดท้ายนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเรื่องของ ประเด็น การ เคลื่อนฮะจาก การ ดูแลคนไข้เป็นศูนย์กลางไปเป็นการใช้ ความสัมพันธ์นะฮะระหว่างคนไข้กับผู้ดูแลกับบุคลากรสุขภาพเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะฮะอันนี้คือการดูแลมันต้อง cover ต้องครอบคลุม ผู้ให้การดูแลด้วยนะครับว่า อะไรล่ะผู้ดูแลก็ต้องมีความพร้อมนะครับแล้วเราจะ ใช้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการดูแลผู้ป่วยเนี้ยนะครับให้มันดีขึ้นอย่างไรต้องไม่ลืม มิติ บุคลากรนะครับแล้วก็ต้องขยายว่าจากการที่ให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางมาสู่ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ให้การดูแลและรับการดูแลนะครับเป็นศูนย์กลางนี้ ก็เป็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับจาก ประเด็นเรื่อง self care self compassion นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Poster Presentation นะครับในวันที่ 22 กับ 23 ใน part แรกนะครับเดี๋ยวมี part หนึ่งผมไปศึกษาก่อนแล้วจะกลับมา เล่าให้ฟังนะครับ